อ่ะโอเคครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทฤษฎีกันต่อเราขยับมานะครับในเรื่องของตัว Cisco IOS Software สักนิดหนึ่งเพื่อเราจะได้ทำ lab ได้นะครับในการเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์ของ Cisco นะครับในระดับ Enterprise นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้โดยใช้การ Terminal การ Terminal คือการใช้สายเข้าไปเสียบเพื่อเสียบกับโน้ตบุ๊กเราอะไรเงี้ยครับเพื่อใช้โปรแกรมเข้าไปป้อนค่าตั้งค่าให้อุปกรณ์ได้นะครับซึ่งการ Terminal เนี่ยเราก็ทำได้ 2 แบบหลักๆนะครับก็คือเป็น out of band out of band คืออย่างในรูปนี้ครับเห็นปะเราเรียกสายแบบนี้ว่าสายคอนโซลหรือสาย rollover นะครับเราใช้สายสีฟ้าๆแบบนี้หัวฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็น RJ45 นะครับเสียบเข้าไป แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะเสียบเป็น USB USB-C อันนี้แล้วแต่เครื่องรับ support เนาะเสียบเข้าไปครับ แล้วเราก็ใช้โปรแกรมที่มันสามารถ setup ได้ เช่นตัว PuTTY นะครับตัว Secure CRT หรืออะไรก็ตามนะครับ เข้าไปตั้งค่านะครับ อันนี้คือ out of band นะครับก็คือเสียบจากสายนี่นะซื้อมาใหม่ก็ต้องเสียบสายคอนโซลแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งค่า กับอีกแบบหนึ่ง in band in band เนี่ย ก็คือใช้เป็น virtual terminal virtual terminal ก็คือว่าเราไม่ต้องใช้สายคอนโซลแบบนี้เสียบ แบบเนี้ยแต่เคสของ virtual terminal เนี่ยคือเป็นเคสที่เราอาจจะติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้ว อุปกรณ์มันทำงานอยู่บนระบบแล้ว มี IP address เอาง่ายๆว่า network สามารถคุยกันได้แล้ว แล้วเราก็ใช้เครื่องเราเนี่ยเกาะ network แล้วก็ทำการคอนโซลทำการ terminal เข้าไปโปรโตคอลที่เราใช้เนี่ยในการ terminal เนี่ยก็อย่างเช่น Telnet หรือ Secure Shell ก็จะเป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการเข้าไป config อุปกรณ์เหมือนกันเนาะแต่ว่า Secure Shell เนี่ยก็จะรับส่งข้อมูลโดยไม่มีการเข้ารหัส ก็อาจจะดูมันอาจจะจับได้โดย Wireshark แต่ว่าถ้า Secure Shell เนี่ยมันจะปลอดภัยกว่า มันจะมีการ encrypt ให้นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ การใช้ถ้าใช้ out of band เนี่ยอาจจะเห็นภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คืออุปกรณ์มันมาปุ๊บเนี่ยคุณก็ซื้อสายมาแล้วก็มาเสียบ เพราะอุปกรณ์มันมาใหม่มันยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วก็ต้องเข้าไป config มันก่อนถูกปะอันนี้เราเรียก out of band แต่ถ้าเกิด in band เนี่ย in band ยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์มันติดใช้งานไปแล้วอ่ะเช่นเราเตอร์สมมติเราเตอร์บ้านเราเตอร์บ้านคุณถูกไหมเนี่ยเราก็ทำไมเกาะ wireless เกาะ wireless ที่บ้านหรือต่อสายแลนใช่ไหมครับแล้วเราก็เบาเข้าไป 192.168.1.1 ใช่ป่ะปึ๊บใช่ไหมก็เข้าไปที่เราเตอร์บ้านอ่ะสมมติของผมเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยของผมเป็นตัวเนี้ยนะครับอ้าวไปไหนแล้ว อันนี้คือตัวอะไร อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับ ผมจำ password ไม่ได้ <laughs> คืออย่างเงี้ยเป็นเราเตอร์ที่บ้าน แล้วเราก็เข้าไป ถูกไหมครับ ก็คือมองว่าเป็น in band เหมือนกัน แต่ว่าเราเข้าผ่านเว็บนึกออกไหมแต่ว่าอุปกรณ์ Cisco หรืออุปกรณ์ Enterprise Grade บางรุ่นเนี่ย มันไม่มีเว็บไซต์ มันไม่มีเว็บอะไรเงี้ย หรือว่าการ config ผ่าน Command Line เนี่ย มันเร็วกว่าในการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับ เราก็สามารถเข้าทางนั้นได้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะใช้โปรแกรม อย่างเครื่องผมมีโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวขยับไอ้นี้ไปก่อนแป๊บนึง นี่ครับ ในสไลด์เนาะ เป็นโปรแกรมที่เป็น ใช้เอาไว้ terminal นะ Secure CRT หรือ Putty อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เอาไว้ทำการเข้าไปเพื่อตั้งค่า ผมยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้ สมมติอันนี้เฮ้ยเป็นไงละ สมมติเนี่ยผมจะเข้าไปตั้งค่าใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะใช้โปรโตคอล Telnet เข้าไป แล้วก็เข้าไปที่อุปกรณ์IP อะไรวะ สักครู่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ผมก็วิ่งผ่านต่อ network ครับ แล้วก็ใช้ระบุ IP ไปผมอยากจะรีโมทเข้าไปนะครับ อยากจะเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์ตัวไหน ซึ่งแน่นอนอุปกรณ์ตัวนั้นก็ต้อง set up ไว้ก่อน มี IP อะไรเรียบร้อยก่อนนะ แล้วผมก็เนี่ยเข้าไปแล้วผมก็เข้าไปตั้งค่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไหมผมก็มาตั้งค่าได้ ผมก็มาโชว์อุปกรณ์โชว์นู่นโชว์นี่เห็นไหมครับ ก็มาตั้งค่า อันนี้คือการใช้ terminal แบบ in band ก็คือใช้ network อันนี้ผมไม่ได้เสียบสายคอนโซลอะไร เพราะว่าอุปกรณ์ผมมัน set up ไว้อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้อย่างนี้ครับ ตัว Cisco เนี่ยถ้าเป็นระดับ Enterprise Grade นะครับนะที่เราใช้งานกันในระบบในองค์กรเนี่ยนะครับ มันจะใช้ตัวระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า iOS นะครับ เหมือนกับชื่ออาจจะเรียกเหมือนกับ Apple เนาะ iOS แต่ Apple เป็น i ตัวเล็กใช่ไหมครับ Cisco ใช้ i ตัวใหญ่นะครับ iOS Software คือซอฟต์แวร์ของ Cisco เนี่ย ดูออกแบบนะครับให้ทำงานแบบ modal คำว่า modal หมายถึงเป็นโหมดเป็นโหมดการทำงานเป็น config mode user mode อะไรอย่างเงี้ย interface mode นะครับ ก็จะมีชุดคำสั่ง และแต่ละโหมดจะมีชุดคำสั่งที่แตกต่างกันนะครับในอย่างเช่น ยกตัวอย่างใช่ไหมครับ ถ้าดู command config ตรงนี้ที่ผมชี้อยู่ ในโหมดเนี้ยก็จะมี command แบบหนึ่ง พอเข้ามาโหมดที่เป็นเนี่ยโหมด config ก็จะมี command อีกแบบหนึ่งพอเข้าไปโหมด interface ก็จะเป็น command อีกแบบหนึ่งเพราะนั้นในแต่ละโหมดก็จะมี command ที่แตกต่างกันไป และบางโหมดเนี่ยใช้ command ข้ามโหมดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการดีไซน์แบบ modal หรือเป็นโหมดนะครับ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ระดับ Enterprise Grade ทุกยี่ห้อนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับ แล้วก็ CLI นะครับ มันเป็นแบบ hierarchical structure คำว่า hierarchical structure คือมันเป็นการเรียงลำดับแบบที่มันมี high level มี low level นะครับ อย่างเช่นเห็นไหมครับ โชว์มาปุ๊บเนี่ย high level ก็คือตัว config ที่อยู่ ด้านหน้าเนี่ยที่แท็บไปด้านหน้าสุดเลยเนาะแล้วก็ low level ก็คือเป็น config ที่อยู่ภายใต้ อย่างเช่นอันเนี้ย interface 0/1 config ตรงนี้ก็เป็น config ที่เป็น low level อยู่ภายใต้นะครับภายใต้ interface 0/1 นี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลบอะไรก็ตามที่เป็น higher level เนี่ยไอ config ภายใต้ตรงนี้ก็จะถูกลบออกไปด้วย เพราะนั้นมันเหมือนเป็น subset อะนะครับเป็น subset ทีนี้ ในอุปกรณ์ Cisco เนี่ยพอมันเป็น CLI ครับมันเลยต้องมี help function นะครับให้เราเพราะว่าบางทีเราก็จำคำสั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ใช้ question mark ในการ help ได้ นะครับ ก็ <coughs> วิธีการนะครับก็เนี่ยครับ ในสไลด์หน้านี้นะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปอธิบายจากอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมลอง test ให้ดู help function สมมติว่าผมบอกว่าผม question mark อย่างนี้นะครับ กด question mark ดูเห็นไหมครับ มันก็จะมี command ขึ้นมาว่ามี command คำสั่งอะไรบ้างเนาะ ข้างหน้าจะเป็นคำสั่ง ข้างหลังจะเป็นคำอธิบายคำสั่งแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมพิมพ์คำว่า จะเซตเวลานะ ผมพิมพ์คำว่า clock นะ cl อย่างเงี้ยผม question mark เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า cl ขึ้นมาให้ว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง สมมติผมเลือกคำว่า clock ผมอาจจะพิมพ์เพิ่มนิดนึงนะครับ ก็คือ o ใช่ไหมครับ พอพิมพ์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถกด command ที่กดแท็บในโน้ตในแป้นพิมพ์ของเราได้ เพื่อให้มันโชว์ command เต็มขึ้นมาให้แบบนี้ปึ๊กเห็นไหมครับ อันนี้ผมกดแท็บ มันก็จะโชว์ command เต็มมาแบบนี้เราเว้นวรรคให้เรา จากนั้นพอเว้นวรรคเสร็จแล้วเรา question mark ต่อ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกคำสั่งถัดไปที่เราสามารถใส่ได้นะครับ เช่นclock set นะครับข้างหน้าก็คือคำสั่งข้างหลังตรงนี้ครับคือคำอธิบายว่าเป็นการเซตเวลาใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ clock set เว้นวรรค question mark เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่เวลาชั่วโมง นาที วินาที อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ question mark ต่อเห็นไหมครับ ใส่ได้2 parameter เห็นไหมครับว่าเป็น day of the month หรือเป็น month of the year นะครับสมมติผมก็ใส่เป็นวันที่ก่อนแล้วกัน สมมติอ่ะวันที่ 10 นะครับ question mark ต่ออ่ะก็เป็น month ก็เป็นเดือน June ใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดมาเป็นปีประมาณนี้ question mark ต่ออ่ะถ้าเราเห็นคำว่า CR เนี่ย แสดงว่าจบละ สามารถกด enter ลงไปได้นะครับพอมา Cisco คือกด enter ลงไปแล้วมีผลทันทีเลยนะครับมีผลทันทีเลยก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง command help นะครับ เอาไว้ help ได้ว่าเราจะ config อะไรนะครับ ถ้าเราจำ command ไม่ได้นะครับ เนี่ย config เข้ามาปุ๊บแล้ว help ดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง เนี่ยครับก็กดขึ้นมาดูอย่างเงี้ยได้นะครับอ่ะทีนี้ถัดมาครับ แน่นอนว่ามันต้องมี error นะครับ เวลาเราพิมพ์ผิดเนาะ ถ้ามี error เนี่ยให้เราสังเกตนิดนึงนะครับ เวลาเราพิมพ์ command ไปแล้วเนี่ย มันมี error ขึ้นไหม บางคนคือแบบพิมพ์แล้วไม่ได้สังเกต error เลย สรุป command ใส่ไม่เข้านะครับ มันก็ไม่ทำงานนะครับ error แรกก็คือ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ambiguous command ก็คือสมมติเราพิมพ์แค่ตัว C อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า ambiguous command ก็คือว่ามันไม่รู้จัก command ที่ชื่อว่าตัว C อย่างเดียว คืออาจจะต้องพิมพ์เพิ่ม เพราะ command ที่ขึ้นว่าตัว C อย่างเดียวมันไม่มีนะครับ ก็คือแบบต้องพิมพ์เพิ่มนิดนึงว่าจะเอาคำว่าอะไร C อะไร C clock นะครับ หรือว่าอะไร ถัดมาครับ พิมพ์ไปแล้วแล้ว enter เข้าไปเนี่ย ขึ้นว่า incomplete command incomplete command แสดงว่า command ยังไม่สมบูรณ์ครับ อาจจะต้อง question mark ต่อนะครับเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ย เนี่ยผมพิมพ์ C เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น ambiguous command เพราะว่ามันไม่รู้จัก command นี้นะครับนั้นผมพิมพ์คำว่า clock เข้าไป แล้วผมพิมพ์ set เนาะ clock set enter มันก็จะขึ้นว่า incomplete command เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเรา question mark ต่อเห็นปะมันยังมีต่อครับ มันยังไม่จบไง คือถ้าเราเคาะไปแล้วเนี่ย แสดงว่า command มันยังไม่เข้านะครับ ทีนี้ command อ่ะมันจะสามารถ enter ได้ก็ต่อเมื่อคุณเจอคำว่า cr นะแบบเนี้ยที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นะครับเนี่ย ถ้า question mark แล้วเจอคำว่า cr เนี่ยแสดงว่า enter ได้แล้ว แสดงว่า command parameter เนี่ยมันสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ถ้า question mark ไปแล้วยังไม่เจอ cr เลยเนี่ยเนี่ยครับอย่างเงี้ยยังไม่เจอ cr แสดงว่าคุณต้องใส่ parameter ตามนี้ให้ครบก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือเคาะไปแล้ว enter แล้วก็เจอแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า invalid input detect at ตัว caret ตัว caret นะครับ หรือไอตัวหมวกเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะชี้ว่าผิดตรงไหน ซึ่งอันเนี้ยหมายความว่าเราใส่ input ผิดครับ คือเดือนน่ะมันให้ใส่เป็นชื่อเดือนเนาะ แต่เราไปใส่เป็นตัวเลข ซึ่ง input มันไม่ใช่ parameter มันผิด มันก็จะบอกว่า เอ้ย parameter ผิดนะ เพราะนั้นอันนี้คือ 3 error หลักๆ เบื้องต้น basic นะครับ ที่เราจะเจอ เพราะนั้นพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เจอ error ขึ้นมาเนี่ยให้เราลองอ่านดูด้วยว่า เอ้ย มันผิดตรงไหน ผิดเพราะอะไรนะครับ ทีนี้ ในโหมดของ Cisco อุปกรณ์ Cisco เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆเนี่ย จริงๆมีหลายโหมด แต่โหมดหลักๆเนี่ยก็จะมีโหมดแรกเลยเราเรียกว่า user mode user mode เนี่ยเป็นโหมดที่ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย sharp เอ้ยโทษทีครับ เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ อันนี้เรียกว่า user mode ในโหมดเนี่ยครับ ตามชื่อเลยมันเป็น user mode มัน command มันอาจจะมี command ได้ไม่เยอะ command เอาไว้โชว์ config โชว์ status บางอย่างเท่านั้นนะครับ ทีนี้ <coughs> อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือ privilege mode privilege mode คือโหมด sharp โหมด sharp เนี่ยคือโหมดที่ได้รับสิทธิ์เป็นแอดมินละ ก็เรียกว่าเป็น admin mode เลยก็ได้ ในโหมด sharp เนี่ยเราสามารถโชว์ทุกอย่างเกี่ยวกับอุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับ โชว์เสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถเปลี่ยนโหมดมาที่โหมด config ได้ด้วยนะครับ เราสามารถ config ตามที่เราต้องการได้ เราจะตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ เราเปลี่ยนจากโหมด sharp มาเป็นโหมด config เนี่ยนะครับโหมดนี้เราเรียกว่า global configuration นะครับ ก็จะ config อะไรเกี่ยวกับตามชื่อเลยคือ global คือมีผลบนตัวอุปกรณ์ทั้งหมด เช่นการเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ การ config อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอุปกรณ์ทั้งตัวเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในโหมด global นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นโหมดอื่นๆนะครับ ตามยิบย่อย เช่น interface mode เข้าไปใน interface เข้าไปใน router mode เข้าไปในโหมดนู้นโหมดนู้นโหมดนี้นะครับ ก็จะมีอีกหลาย ๆ โหมดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างโหมดที่เราจะใช้งานกัน แล้วก็อุปกรณ์ Enterprise Grade ส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ก็จะมีโหมดแบบเนี้ยในการทำงานเป็นเลเวลแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นคำอธิบาย <coughs> นะครับ คือถ้าเราเข้ามาที่ user mode ปุ๊บเนี่ย เราจะเจอตั้งแต่แรกเลยเมื่อเข้าอุปกรณ์มาเสียบคอนโซลหรือว่าอันนี้เข้าไปก็จะเจอ prompt แบบนี้ที่เป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับ แล้วก็วิธีการออกจากโหมดนี้คือ log out exit หรือกด quit ก็ได้นะครับโหมดนี้ก็ใช้ <coughs> ในการเปลี่ยนโหมดการตั้งค่านะครับ จากโหมด user ให้มาเป็นโหมด privilege ได้นะครับ คือต้องเข้ามาโหมดนี้ก่อน แล้วก็มาเป็น privilege mode หรือว่าจะออกจากโหมดนี้ ในโหมดนี้ก็จะมีคำสั่งพื้นฐานเกี่ยวกับที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันชื่อเป็น user mode อยู่แล้วนะครับ ถัดมาคือโหมดที่เป็น privilege โหมด privilege เนี่ย <coughs> สามารถเข้าได้โดยเมื่อเราอยู่ใน user mode นะครับ ที่เป็นโหมดตรงนี้ เราใช้คำสั่ง enable ครับ พิมพ์ enable เข้ามานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น user mode ที่เป็นโหมด sharp ให้นะครับ วิธีการออกจากโหมดนี้ก็คือ disable หรือ exit นะครับ โหมดนี้ <coughs> ถือว่าเป็น admin mode ละ เข้ามาเนี่ย ถ้าอยู่ในโหมดนี้นะครับ ก็ใช้สำหรับในการตรวจสอบ config โชว์ config โชว์ข้อมูลอื่นๆบนอุปกรณ์ได้หมดเลย แล้วก็ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดไปสู่โหมด config นะครับ เราต้องเข้ามาที่โหมดนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลงมาที่โหมด config ตรงนี้นะครับ นี่การจะเปลี่ยนโหมดจากโหมด privilege เนี่ยไปเป็นโหมด config นะครับ ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ config terminal นะครับ config terminal คือการจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยต้อง step จากบนลงล่างนะครับ โหมดนี้ โหมดนี้แล้วก็ลงมาที่โหมดนี้ แล้วก็ลงที่โหมดนี้ เราไม่สามารถที่จะอยู่โหมดนี้แล้วข้ามมานี่เลย อันนี้ไม่ได้ โอเคไหมครับ ต้อง step มาแบบนี้ ในโหมด global config นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการกำหนดค่า config ต่างๆ นู่นนี่ก็ว่ากันไปเลย การจะออกจากโหมดนี้นะครับ ก็คือทำได้ก็คือพิมพ์คำสั่ง exit exit ก็จะกลับถอยลงไปตรงนี้ หรือจะกด Ctrl Z ก็ได้นะครับ หรือพิมพ์คำว่า end ก็ได้นะครับ มันก็ถอยกลับไปที่โหมดตรงนี้ โอเคไหมครับ ถัดมาครับ พอเราเข้ามาในโหมด config แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะไปโหมดอื่นๆก็ได้ครับ จะเป็น interface mode เป็น router mode เป็นอะไรอื่นๆเลยที่เป็นโหมดยิบย่อยนะครับ อย่างเช่น พอเป็น interface mode เนี่ย ก็พิมพ์คำสั่ง interface เห็นไหมแล้วก็ตามด้วย interface label interface label เช่น เห็นไหมฮะ interface GI 0/0/0 ซึ่งเราก็ต้องไปดูในอุปกรณ์ว่ามันใช้ชื่อว่าอะไร0/0 0/0/1 หรือ0/1 หรือ0เฉยๆนะครับ ว่าอยากจะเข้าไปที่พอร์ตไหน พอเข้ามาแล้วโหมดก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เป็น config -if ที่ย่อมาจากคำว่า interface นะครับ ทีนี้ในโหมดนี้ก็จะตั้งค่าเกี่ยวกับค่าต่างๆ บน interface อุปกรณ์บน interface นั้นๆนะครับที่เราเข้ามา แล้วต้องการจะกลับนะครับ ต้องการจะกลับนะ จากโหมดนี้ลงไปเนี่ยก็พิมพ์คำว่านี่ครับคำว่า exit การพิมพ์ exit เนี่ยจะกลับทีละโหมดเนาะโหมดนี้ออกไปตรงนี้ แล้วพิมพ์ exit ก็จะกลับไปที่ตรงนี้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะกลับจากโหมดนี้ออกไปข้ามมานี่เลย ขาออกนะ ขาเข้าอ่ะข้ามไม่ได้ แต่ขาออกอ่ะข้ามได้ ขาออกเนี่ยสามารถออกไปได้เลยโดยการพิมพ์คำสั่งคำว่า end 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 นะครับ หรือกด Ctrl Z นะก็จะกลับได้นะครับนะครับ แล้วก็การย้ายโหมดนะครับ ไปยังโหมดอื่นเนี่ยนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องกลับสู่ global config mode เช่นเราอยู่โหมด interface เราก็สามารถที่จะเนี่ยอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง ถ้าดูในรูปทางซ้ายนะครับ เห็นไหมเราเข้า interface มาแล้ว ใส่ description เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ exit ออกมาก่อน เห็นปะ exit เสร็จแล้วเราก็มาใส่ interface ใหม่0/1เมื่อกี้0/0นะครับ แล้วก็ใส่ config ใหม่ปุ๊บ แล้วก็ exit ออกมาปุ๊บ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น sub mode อะ ที่เป็นโหมดย่อยแบบเนี้ย มันสามารถที่จะแบบไม่ต้องแบบออกออกแล้วมาออกแล้วมาก็ได้นึกออกไหมครับ ไม่งั้นผมมี 10 interface ผมก็ต้องออกแล้วก็เข้าออกแล้วก็เข้าออกแล้วก็เข้า เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ที่ interface นี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถพิมพ์เห็นไหมครับเห็นปะ พิมพ์ interface ที่เราจะเข้าอ่ะไปได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพิมพ์ exit ออกมาแบบนี้ อย่างนี้ก็ทำได้ นะครับ แต่ว่าต้องเป็น sub mode นะ เป็น low level mode sub mode อีกทีหนึ่งที่เป็นพวก interface mode อะไรพวกนี้นะครับ router mode อะไรเงี้ยก็พิมพ์ข้ามกันได้เลยนะครับ